ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนัสกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะวันนี้ก็อีกบริบทหนึ่งนะในนามของเกษตรกรมาที่สวนแสวงหาที่บ้านดอนกระเบื้องนะฮะ ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองเรามาดูว่า ในสวนของเรานี่เราปล่อยปลาไปนี่ หลายเดือนแล้วนะฮะสองสามเดือนแล้วว่าปลาขนาดไหน ตอนนี้เราก็กำลังลากปลาดูนะ นี่ฮะข้างหลังผมนี่เห็นไหม นี่กำลังลากลากปลานะ นี่นะ นี่นะเห็นไหมเนี่ยปลากระโดดเลยนะเนี่ยเนี่ยฮะ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ยังไม่เข้าในในในแหเราอันนี้นี่นี่กระโดดเนี่ยเยอะอยู่เยอะอยู่นะส่วนใหญ่จะเป็นตะเพียนเราไม่เห็นด้วยปลานิลที่เราปล่อยไปเยอะเหมือนกันไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะนี่นะ
เพราะปลานิลมีแอ่ง
นี่นะ เห็นไหม ก็วันนี้เที่ยงนะ ก็เรากำลังจะดูว่าอาหารมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นนี้นะฮะ บางคนที่ดื่มไปก็ทำเป็นกับแกล้มไปไอ้คนที่ไม่ดื่มก็กินกับข้าวไปนะนี่ นี่ลากช้าๆนะนี่นะนี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านฮะอ่านี่นี่ก็กระโดดแล้วนะนี่นะก็เยอะอยู่นะนี่
น้อยหมดมันใช้แห่มีขาว
นี่นะ ก็ยังช้าๆช้าๆนี่วิถีชีวิตที่ ชนบทฮะก็มีความสุขดีนะ วันหยุดวันหยุดก็มาแล้วก็มาหาญาติพี่น้องกันอยู่ที่นี่นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะนี่นี่นี่ ก็ก็โตแล้วฮะต่อโตอยู่นะนี่ โตพอสมควรเมื่อกี้ก็ได้ปลาบึกด้วยนะเมื่อกี้สักครู่นั้นก็ได้ปลาบึก
บิ๊กเลย
เนี่ยนะ เห็นไหม เล็กๆแล้วก็ปล่อย ใหญ่ๆแล้วก็ เอามาทำกับข้าวนะจะมาทอดจะมา
มันจะไปลง
ย่างจะมาอะไรก็ว่ากันตามอีกทีนะนี่นะเห็นไหม
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
นี่นะ
มะพร้าว
เออ น้ำปลาเผา
ปลามะพร้าว
นี่นะ ก็จริงๆเราปล่อยปลาเนี่ยตัวใกล้เลี่ยกันไปนะฮะแต่บางตัวก็ตัวโตตัวไม่ขนาดไม่เท่ากันบางตัวนี่ผมเข้าใจว่าตัวใหญ่เนี่ยอาจจะตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะเป็นลูกนะฮะเพราะปลานิลนี่ปลาตะเพียนนี่
ลูกมัน
จับตัวใหญ่อยู่นะ
ขยายขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะ นี่นะ
นั่น
นี่นะ
ตัวใหญ่อยู่นะตัว
อันนี้นะว่า
เนี่ยตัวใหญ่
นี่ไว้
อ่านี่ นี่ปลานิลนะ นี่นี่ปลานิลนะเมื่อกี้ก็ได้ปลาบึกสองตัวแต่ว่าเราก็ปล่อยไปนะเพราะปลาบึกนี่เราจะเก็บไว้กินตอน นี่นะ
เนี่ยวันนั้นก็ได้ได้แบบเนี้ย
อ่านี่
ไปลงไอ้นี่
นี่นะ
อ่านั้นปล่อยหมด
ลงลงค่าย
โอ้ย พอแล้วเยอะแยะแล้วนะนี่ก็เพียงพอนะคือเรามา เพื่อที่จะมาทำกับข้าวเฉยๆนะไม่ได้มาขายนะ นี่นะ
เอ้าตัวนั้นทำไมนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ยังลงไม่ถึง
เนี่ยมันน็อกน้ำอยู่นะนี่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 ตัวใหญ่เอาไปนะ นี่นะก็ได้กับข้าวแล้วนะนี่ นี่ก็คือเป็นกิจกรรมของวันหยุดฮะวันอาทิตย์ฮะวันอาทิตย์วันที่สามสิบเอ็ด
แม่งเอาไว้ป่ะ
มกราคมนะ เรามาหาปลามาลองดูปลาในร่องสวนของเราครับ